สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Lady ANN HOME นะคะ ทักทายไกลค่ะ วันนี้มาอยู่ที่พัทยาบนชั้นดาดฟ้า top view เลยค่ะ สูงมาก ๆ เลยชั้น ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้เป็นช่วงประมาณสักหกโมงเย็นนะคะ ลมแรงมาก ๆ นี่สัมผัสสัมผัสลมทะเลพัทยากัน วิวตรงนี้สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ แอนอยู่บนชั้น top view นะคะ ของชั้นดาดฟ้าส่วนตัว เราอยู่บนตึกคอนโดตากอากาศที่อยู่ใกล้ชายหาดจอมเทียนเพียงแค่ แปดร้อย เมตร ตึกนี้สูง สามสิบ ชั้นค่ะ ชั้นที่แอนอยู่เป็นชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นชั้น top view สำหรับห้องชุดที่มีดาดฟ้าส่วนตัวขนาดใหญ่พิเศษนะคะ ให้ได้relax ใช้พื้นที่ outdoor living แบบสบายๆ ชิลๆ เหมาะกับผู้บริหารที่ชอบมาคิดงานมาพักสมองที่พัทยา แล้วก็มีเวลาปลีกวิเวกมาคิดงานมามา create งานบริหารหรือมาพักผ่อนนะคะ แล้วก็มองดูวิวทะเลเต็มตามาทำอาหาร cooking เอาเชฟมาทำอาหารอยู่ใน rooftop ส่วนตัวของเราได้เลย หรือจะมาอาบแดดนะคะ ที่นี่ตอบโจทย์มากๆ จะเห็นว่าลมแรงมากๆเลย แอนพามา Live สดนะคะ บนชั้น ยี่สิบเจ็ด นี่สดจากพัทยาเลย ข้างหน้าแอนเนี่ยคือหาดจอมเทียน แอนแอนขยับ หาดจอมเทียนนะคะ จากตึกเราเนี่ยเดินทางไปเพียงแค่ แปดร้อย เมตร ถ้าขับรถไปก็ประมาณสัก สี่ นาที สามสี่ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบอาหารทะเลอย่างร้านครัวปูเป็นนะคะ ลุงสวัยซีฟู้ดหรือว่าร้านสุดทางรักที่เป็นร้านอาหารทะเลยอดนิยมเนี่ยก็อยู่ห่างจากเราไปเพียงแค่ ห้า นาที แล้วจากมุมมอง rooftop ตรงนี้แอนยังสามารถมองไปเห็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อนะคะ อย่างเช่นตลาดน้ำสี่ภาคก็จะเห็นเรือลำยักษ์ๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆสายตาเลย ความ greenery ของวิวเอ่อเรียกว่าอารมณ์เหมือนกับวิววิววิวต้นไม้ วิวพื้นที่สีเขียว ของฝั่งหาดจอมเทียนซึ่งสงบมากๆเนี่ยก็มีให้เห็นคือความที่เราอยู่สูงอะค่ะ บนดาดฟ้าส่วนตัวปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นทั้งเมืองพัทยาสวยๆ เห็นทั้งท้องทะเลกว้างๆสุดลูกหูลูกตา แล้วก็จะเห็นตึกไฮไลท์ไฮไลท์สวยๆนะคะ ที่เป็นเพื่อนบ้านเรารวมถึงแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญแม้กระทั่งเขาชีจันเนี่ยเราก็สามารถมองเห็นจากตรงนี้จะเห็นหน้าผาเขาชีจันที่เป็นงานแกะสลักอะค่ะ ชัดมากๆ เดี๋ยวแอนจะแพนกล้องพาให้ดูรอบๆนะคะ ตอนนี้กำลังกำลัง ยืนรับลมทะเลกันอยู่อยากให้เห็นบรรยากาศของลมทะเลสดชื่นจริง ๆ ช่วงนี้พัทยาเป็นเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงที่มีฝนตกเป็นบางวันนะคะ อากาศก็จะค่อนข้างสดชื่น ใครที่ได้มาอยู่ห้องนี้ ก็จะได้อิ่มเอมกับธรรมชาติเต็มๆเลย คือฝนตกกลางคืนกลางวันก็ได้ความโรแมนติก ที่สำคัญยามค่ำคืนเนี่ยวันไหนฝนไม่ตกนะคะ เราสามารถที่จะมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าสวยๆ เห็นพระจันทร์นะคะ จังหวะเดือนไหนที่พระจันทร์เนี่ยเวียนมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยก็จะเห็นชัดมากๆเลย รวมถึงตอนค่ำๆนะคะ ประมาณหลังเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ประมาณสักหกโมงกว่าๆเนาะ หลังจากเวลานี้ไปแล้วประมาณสักทุ่มทุ่มกว่าๆก็จะเห็นเรือประมงค่ะเขาจะออกออกไปกลางทะเลแล้วเขาก็จะเปิดไฟสีม่วงสีเขียวเนาะไป ไปจับปลาไปหาปลาไปไดปลาหมึก เราก็จะมองเห็นจากห้องชุดของเราเลย คือมีความเป็น private hideaway luxury residence มาก ๆ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมารีวิวให้หลาย ๆ คนที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีห้องชุดตากอากาศส่วนตัวบนชั้นสูง เสียดฟ้า แต่ราคาจับต้องได้ หัวใจสำคัญของวันนี้นะคะ ที่แอนมา Live สดเนี่ยแอนอยากจะส่งข่าวให้เพื่อนๆนะคะแฟนเพจ Lady and Home เนี่ยได้ทราบว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นร้อนแรงมากๆนะคะ ต้อนรับเทศกาลความสุข ที่พวกเราก็เริ่มกลับมาสุขภาพดีกัน แล้วก็กล้าเดินทางท่องเที่ยวกันได้ได้แบบเต็มที่แล้วเนี่ยห้องชุดก่อนหน้านี้นะคะ ห้องนี้ขนาด เจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่ง ตารางเมตร เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแอนทำรีวิวประกาศขายอยู่ราคาสูงถึง ห้าจุดห้า ล้านบาท มีขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัว มี walk-in closet ขนาดสำหรับ หนึ่งถึงสอง ท่านเนี่ยอีก หนึ่ง ห้องให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยเนี่ย ราคาเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านบาท แล้วเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดชุดดั้งเดิม ก็คือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มากับมาตรฐานกับที่มากับทางโครงการ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นเมื่อประมาณ หก ปีที่แล้วนะคะ เพราะตึกนี้เราสร้างมาประมาณ หก ปีแล้ว ปีนี้ขึ้นปีที่ เจ็ด แต่ว่าแอนได้ปรับลุคห้องชุดนี้ให้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ โดยการ co กับทาง Chic Republic แล้วก็ไปอุดหนุนเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากต่างประเทศของ Chic Republic มา ก็ได้เฟอร์นิเจอร์แนว วินเทจ casual American style ก็จะมีความเป็นครีมครีมนะคะ แล้วก็มีความละมุนละไมของความวินเทจเบาๆ แล้วก็จะมี sofa bed ที่เป็นสีออกเทาๆครีมครีมนะคะ ผสมผสานออกมาคลาสสิกมากๆ เดี๋ยวจะพาไปไปไปเดินรีวิวชมกัน ที่สำคัญนอกเหนือจากที่เราจะ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เฟอร์นิเจอร์ชุดสวย มูลค่ากว่าแสนบาทยังไม่พอนะคะ เรายังลดราคาค่ะ ห้าจุดห้า ล้านบาท เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ราคานั้นเราไม่ขายแล้วนะคะ เราลดราคาต่ำลงมาอีก ให้ตอบโจทย์ให้จับต้องได้ ให้เป็นเจ้าของกันได้ง่ายขึ้น จาก ห้าจุดห้า ล้านค่ะ ลดหั่นลงราคาลงไปอีกเหลือเพียงแค่ สี่จุดเก้า ล้านบาท ฟังดีๆนะคะ สี่จุดเก้า ล้านบาท แล้วเหลือห้องสุดท้าย แล้ววิวเนี่ยเห็นทั้งด้านหลังแอนก็คือทะเล Oceanfront View จะเห็นพระอาทิตย์ตก ทุกเย็นเลย แล้วก็เห็นพารามอเตอร์เขาบินเที่ยวกลางคืนผ่านห้องชุดเรา แล้วยังเห็น panoramic ของวิวเขาชีจันทร์อารมณ์ภูเขาแบบพาโนรามา รับลมเย็นๆแบบนี้ เห็นเมืองท่องเที่ยว คือเห็นธรรมชาติได้เต็มตาค่ะ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงเนี่ย ห้าจุดห้า ล้านบาทไม่ขาย ขายเพียง สี่จุดเก้า ล้านบาท เอาล่ะ เราอิ่มเอมกับบรรยากาศของทะเลกันพอสมควรแล้วนะคะ แอนแอนเดี๋ยวแอนหลบให้เห็นทะเลอีกรอบนึง อ่ะ สวยไหมสวยไหม เนี่ยทะเลเป็นสีฟ้า บางเวลาเขาก็จะเห็นถ้าพระอาทิตย์ตกเขาก็จะเห็นเป็นสีสีส้ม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 ๆนะคะ ส้มทองเนี่ย พระอาทิตย์ตกที่ท้องทะเลมันก็จะแบบอร่ามและสวยมากๆ ตอนนี้เป็นเนื้อทะเลเป็นเนื้อทะเลเลยดูสินะเต็มตาเต็มตา ต้องรีบมาจับจองเป็นเจ้าของ แล้วจากนี้เราขับรถไปที่ชายหาดจอมเทียน ซึ่งเขาถมทะเลให้หน้ากว้างขึ้นเนี่ยไปนั่งเล่นชิลริมทะเลได้เลย แค่ สามสี่ นาทีถึงค่ะ แต่ถ้าใครบอกว่าชอบความเป็นส่วนตัวเรามี rooftop ส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็เนี่ยแล้วก็ดีไซน์ให้ outdoor living ของเรามีมี sofa bed สวยๆ แบบแบบ outdoor หรือว่ามี dining table มีโต๊ะทานข้าวทำลานบาร์บีคิวส่วนตัวได้ด้วยนะคะ เป็นอารมณ์แบบ private party ส่วนตัวบน rooftop ของเราเอง หลายๆ คนคงอยากจะเห็นบรรยากาศภาพรวมภายในห้องชุด แล้วก็บริเวณ outdoor living ทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตปรับกล้องพาไปชมกันเลยนะคะ สดจากพัทยา โอเค แอนขออนุญาตนะคะ ปรับกล้องนิดนึง อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ เรายังอยู่ตรง rooftop กันอยู่นะคะแอนจะค่อยๆหมุนนะ พาดูนะ ตอนนี้แอนหมุนกลับมาให้เห็นแล้วนะคะ ว่าตำแหน่งของห้องชุดเราเนี่ย เป็น rooftop ส่วนตัวที่มีความกว้างพิเศษมากบริเวณระเบียง ลมแรงลมแรงเนี่ยค่ะ จะเห็น ด้านหลังแอนก็คือมุมมุมอีกฟากหนึ่งของ rooftop เราเนี่ย ก็จะเห็นวิวภูเขาพาโนรามาแบบนี้เลย สวยมาก เห็นตึกสูงๆสองแท่งนั้นไหมคะ ตึก Reflection ที่อยู่ติดกับชายหาดจอมเทียน ตำแหน่งนั้นก็คือร้านอาหารทะเลลุงสวัยซีฟู้ดครัวปูเป็นนะคะ แล้วก็สุดทางรักตรงนั้นเลย อ่า เนี่ยเวิ้งทะเลกว้างๆหมุนให้ดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ สวยไหมสวยไหม แล้วก็ลานกว้างตรงนี้ที่แอนบอกว่าทำเป็นลานบาร์บีคิวได้นะ เอาโต๊ะทานข้าวสวยๆมาลง แล้วที่สำคัญเนี่ยแอบมีความเซ็กซี่ค่ะ ก็คืออ่าง Jacuzzi ส่วนตัว นี่ใครหลงไหลอ่าง Jacuzzi แบบว่านอนแช่ตัว แช่น้ำนมนะ แล้วก็ดื่มไวน์ชมวิวทะเลไปแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำดีไซน์เป็น pavilion แบบมีผ้าม่านสวยๆเก๋ๆแบบโรงแรมห้าดาวก็ทำได้นะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมเองได้นะคะ เก๋มากเห็นไหมเห็นไหมสวยจริงๆ หมุนให้ดู นี่เฉพาะแค่พื้นที่ outdoor นะคะ ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา ยังไม่นับรวมพื้นที่ในห้องชุดนะ อ่า เดี๋ยวแอนจะพาไปดูห้องชุดแล้วทีนี้ เดี๋ยวหันหลังให้ดูก่อนว่า พอเราออกมาจาก ออกออกมาจากมุม rooftop เนี่ย เนี่ยนะคะ rooftop ของเราเนาะ rooftop ของเราปึ๊บ เราจะเข้าห้องเรายังไง นี่เลยค่ะ ประตูระเบียงห้องส่วนตัวของเราก็อยู่ตำแหน่งนี้ ส่วนประตูกระจกตรงนี้เป็นหน้าต่าง ตรงนี้จะเป็นห้องทานข้าว ดังนั้นนั่งทานข้าวมาก็มองเห็นทะเล เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตามมาค่ะ อากาศดีมาก <laughs> แอนเข้ามาในห้องชุดแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องชุดกันแล้ว เดี๋ยวแอนจะหมุนรอบตัวให้เห็นว่าจากจากระเบียง rooftop คือตรงนี้นะ ด้านหลังแอน นี่คือระเบียง rooftop ประตูนะคะ ที่เรามาเมื่อสักครู่เนี่ย พอเราเข้ามาภายในห้องชุดเนี่ย เราก็จะเห็นห้องนั่งเล่นก่อน ห้องนั่งเล่นแอนก็ไปช้อปปิ้งค่ะ เอา sofa bed แบรนด์ Ashley เป็นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าของ Chic Republic พัทยามาลงไว้ให้ ซึ่ง sofa bed ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นแค่โซฟานะคะ ถ้าเรายกหมอนออกเนี่ย หมอนออกตั้งแต่หมอนหมอนใบนี้เดี๋ยวแอนโชว์ให้ดูแอนเคยให้คุณลุงฝรั่งเนี่ยมาลองนอนนะ กลายเป็น extra bed ได้เลยเนี่ยค่ะ กว้างมากๆ สมมติว่ามากันพ่อแม่ลูกหรือว่าเพื่อนๆมากันสามคนเพราะห้องนี้เป็นห้องนอนเดียว พอมากันสามคนปุ๊บเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยอยากมีพื้นที่นอนส่วนตัวนี่เลย แล้วก็ปรับเอาโซฟาเราให้กลายเป็น sofa bed นอนไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่แอนโชว์ให้ดูว่ามันเหลือเฟือ คือผู้หญิงนอนก็เหลือ นี่นอนให้ดูเห็นไหมคะผู้หญิงนอนก็เหลือ <laughs> ผู้ชายตัวใหญ่ก็นอนได้ อ่ะ กล้องมันจะหมุนไปหมุนมาก่อนแอนใช้กล้องเซลฟี่นะคะวันนี้ อ่า ดูดูความความกว้างความใหญ่ เห็นไหม ตืดนี่เลย ก็มี coffee table ให้เรียบร้อยนะคะ มีทีวีจอแบนแขวนให้เรียบร้อย ที่สำคัญเนี่ยกระจกตรงนี้นะ เข้ามาใกล้ๆดูจะเห็นไหมเอ่ย จะเห็นว่าเขาชีจันทร์กับทะเลก็สามารถมองเห็นจากกระจกห้องนั่งเล่นได้เลย แบบนี้เลย มีความ panoramic panorama view เต็มตาเห็นไหมคะ เห็นทั้งทะเลเห็นทั้งเขาชีจันทร์อ่ะ ทีนี้เรามาดูอีกฟากหนึ่งของห้อง นั่งเล่นเนี่ยก็จะมาเชื่อมโยงกับห้องนี้ค่ะ ห้องทานข้าว ห้องทานข้าวเนี่ยแอนดีไซน์ชุดโต๊ะจาก Chic Republic ให้นะคะ เป็น special promotion มากๆ ชุดโต๊ะชุดนี้ไม่ธรรมดานะคะ เขาไม่ใช่แค่โต๊ะทานข้าว dining table นะ แต่เขามีความเป็น island และมีความวินเทจ งานไม้นำเข้าจากอเมริกา งานไม้ที่เป็นงานใหม่นะคะ งานไม้ใหม่แต่ว่าเลียนแบบวินเทจ จะให้ดีไซน์เหมือนกับเป็นของเก่า แต่จริงๆเป็นของใหม่ซึ่งเนี้ยบมากๆ ตัวนี้หลายหมื่นเลยค่ะ เพราะมูลค่าของเฟอร์นิเจอร์ชุดใหม่ที่แอนช้อปปิ้งมาให้เนี่ยร่วมแสนบาท แล้วก็ตัวลิ้นชักเขาเนี่ยมีรอบทิศเลย แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นบรอนซ์ เป็น ทองเหลือง นะคะ มีให้ทั้งทั้งทั้งสี่ลิ้นชักรอบทิศเลยทั้งซ้ายทั้งขวา ที่สำคัญเนี่ย นอกจากจะเป็นโต๊ะทานข้าวเป็น island island ก็คือให้เราเนี่ยสามารถที่จะ cooking ทำอาหารได้สะดวกสบายขึ้น ระหว่างที่เราจะไปใช้เตาไฟฟ้า ซึ่งมันติดมากับตัวเคาน์เตอร์ครัวที่เป็น built-in นะคะ ก็คือเตาไฟฟ้าแบบฝัง มีหัวเตาให้สองหัวด้วยกัน ไปดูกัน อ่านี่เลยค่ะ เตาไฟฟ้าแบบฝังนะคะ มีให้สองหัวด้วยกันแบบนี้ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ เครื่องดูดควันให้เรียบร้อยด้วย พร้อมไฟส่องสว่าง อ่า แล้วก็ นะคะ มีเคาน์เตอร์ยาวหน่อยให้เราได้ปรุงอาหาร แล้วก็จะมี ซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยหัวใจสำคัญพอเรามี island ใช่ไหมคะ มีโต๊ะทานข้าวที่ตัวใหญ่เสมือน island เนี่ยมันก็ใช้งานได้แบบประโยชน์สูงสุดอะสำคัญนะ ถ้านั่งจากบริเวณนี้นะคะ ความที่เขาไปดีไซน์ให้เป็น island แล้วก็เป็นโต๊ะทานข้าวแบบวินเทจเนี่ยเขาจะมีระดับความสูงของเก้าอี้อะค่ะ สูงกว่าเก้าอี้ทั่วๆไป ปกติเก้าอี้ทานข้าวเนี่ยถ้าเรานั่งเนี่ย สายตาของเราระดับสายตาเราเนี่ยจะมองไม่เห็นทะเล แต่พอแอนดีไซน์ให้เป็นชุดโต๊ะตัวเนี้ย นะคะเขาสูงขึ้นอ่ะเขาสามารถมองไปเห็นเนื้อทะเลแบบนี้เลย เดี๋ยวนะแอนแอนต้องเดินให้ดูเพราะว่าถ้ามองจาก มองระยะไกลมันจะมองไม่เห็น เพราะว่าแสงของกล้องอะค่ะ เนี่ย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 ข้างหน้าคือทะเลเห็นไหมคะสีฟ้าเนี่ยขอบฟ้าข้างบนนี่คือทะเลนะคะ เนื้อทะเลนะคะ เนื้อทะเลเน้นๆเลย แล้วก็เห็น Jacuzzi ด้วยเก๋มาก บอกว่าเก๋มากอ่ะทีนี้กลับมาดูอีกฟากหนึ่งให้มาดูบริเวณทางเข้าห้องกัน นี่คือประตูทางเข้าห้องนะที่ติดกับเอ่อที่ช่องที่ใส่ตัวตู้เย็นเนี่ยประตูทางเข้าห้องแอนก็จะมีแถม digital door lock เป็นระบบ ป้อน password แล้วก็คีย์การ์ดให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยด้านด้านข้างของประตูเนี่ยค่ะ เราก็ดีไซน์ให้เป็นตู้เก็บรองเท้าเก๋ๆแบบนี้ นะคะเปิดจากด้านล่างนี่เลย นะคะสะดวกสบายข้างบนก็มีตู้ให้วางของอีก คือใช้ประโยชน์พื้นที่ได้สูงสุดเลยอ่ะทีนี้ไปดูห้องนอนกัน อ่าพอเราเดินออกจาก ห้องทานข้าวปุ๊บห้องนั่งเล่นปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปเข้าห้องนอนกันเราก็จะเห็นดีไซน์เตียงสวยๆแบบวินเทจสไตล์ของ Chic Republic เหมือนกัน สวยมากเป็นงานจับจีบดึงดุมนี่นะคะแอนไปช้อปปิ้งเองนะห้องนี้แอนเพิ่งไปช้อปปิ้งล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองค่ะแล้วเพิ่งเอาเฟอร์นิเจอร์ใหม่ชุดนี้มาลงหมาดๆเลยมีปีกให้ซ้ายขวา แล้วแอนก็ไปช้อปปิ้งผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนเก๋ๆรวมถึงนี่ค่ะ ขนอะไรเอ่ย <laughs> ขนสัตว์น่ารักน่ารัก นะคะเอามาประดับเตียงให้ดูแล้วอบอุ่นน่านอนมากเลยเนาะ <laughs> ปลายเตียงแอนก็ยังมีทีวีจอแบนให้อีกนะคะเห็นไหม ไซส์ใหญ่นะแล้วที่สำคัญเนี่ยนี่เลยค่ะไฮไลท์คือหน้าต่างบานนี้ จะมองเห็นวิวภูเขาพาโนรามาแล้วก็ทะเลเดี๋ยวตามมาดูกัน อ่ะด้วยความที่แอนดีไซน์ให้เตียงเขาไซส์ใหญ่เนี่ยแอนขออนุญาตข้ามเตียงนิดนึง มาเปิดหน้าต่างให้ดูใกล้ๆตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะ อาจจะไม่อยากลุกจากเตียงเลยเพราะอะไรรู้ไหมเห็นวิวภูเขาพาโนรามาแบบนี้ แล้วก็เห็นวิวทะเลสวยๆแบบนี้ค่ะเต็มตาเต็มตา เห็นไหมคะว่าเพื่อนบ้านเราอยู่บนชั้นยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยเขาไม่มี rooftop นะ ของเราเนี่ยชั้นยี่สิบเจ็ดแอนเรียกว่าเป็น top view เพราะว่าเรามี rooftop ส่วนตัวแล้วก็เห็นวิวเหมือนชั้นสูงสุดเลย แบบส่วนตัวจริงๆไม่ต้องไปอาศัยดาดฟ้าของใครแต่เป็นดาดฟ้าของเราเองค่ะ อ่า อีกห้องหนึ่งค่ะยังไม่หมดนะ คุณสาวๆที่ชอบแต่งตัว เราก็มี walk-in closet ไซส์ประมาณ พอดีสำหรับสองท่านให้ก็จะมีดีไซน์กระจกบานเลื่อนเป็นกระจกอย่างเงี้ยค่ะกั้นระหว่างห้องนอนกับห้องแต่งตัว พอเปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับ นี่เลยตู้ built-in อีกทีหนึ่งก็คือตู้ built-in ฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นตู้แขวน เป็นตู้แขวน แล้วก็ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะโต๊ะ โต๊ะแต่งหน้า กระจกหลบหน่อย นะคะอาจจะเห็น เห็นไม่ได้ชัดมากเดี๋ยวแอนจะมีภาพนิ่งให้ดูต่างหากเนาะแล้วก็มาเข้ามาที่ห้องน้ำทะลุถึงกันแอนเปิดไฟให้ดู คือจากห้องแต่งตัวเนี่ยค่ะเราสามารถจะเดินทะลุมาเพราะว่าเขาจะมีกระจกบานฝ้ากั้นแบบนี้ นะจ้าเอ๋ เห็นไหมคะ อ่าเข้ามาก็ทะลุมาที่ห้องห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเขาดีไซน์ได้ถูกใจตรงที่ว่าแบ่งส่วนส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งให้แล้วก็จะมีฮะ rain shower อยู่ข้างบนมี hand shower ด้วยมีครบอะค่ะ คือใช้ประโยชน์ได้สูงสุด แล้วกระจกเนี่ย กระจกล้างหน้าก็บานใหญ่บานกว้างทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูไม่แคบ ที่สำคัญยังเปิดประตูทะลุมาหาห้องทานข้าวได้เลย อุ้ยมันสะดวกไปหมดมัน flow อ่ะ เห็นไหมคะ อ่ะหมุนรอบตัวให้ดูอีกรอบ ก่อนที่จะ bye bye กันไปใครนะคะ หลงรักห้องนี้ต้องรีบนะ แอนเหลือยูนิตเดียวยูนิตสุดท้าย เพราะว่าเดือนที่แล้วเพิ่งจะขายห้องที่เป็นเขาเรียกว่าห้องพี่น้องมีสองยูนิตไปหนึ่งห้อง ตอนนี้ห้องสุดท้ายแล้วแล้วก็เป็นชั้นสูงสุด แล้วก็ราคาพิเศษสุด อย่างที่บอกค่ะ ห้าจุดห้า ล้านบาทเนี่ยไม่ขายนะ ไม่ขาย ขายแค่ สี่จุดเก้า ล้านบาท พร้อมกับของแถมคือเฟอร์นิเจอร์ Chic Republic หรูๆแบบนี้มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท นะคะ รีบนัดมาดูกันค่ะ แอนพาชมแบบส่วนตัวเลย แล้วก็เป็นเจ้าของกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ใครมาก่อนหมดก่อนนะ คือ first come first serve ใครได้เป็นเจ้าของก่อนก็ได้ครอบครองก่อนนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ